สบายดีพี่น้องสบายดีย่ำสาววันจันทร์เนาะพี่น้องเมื่อนีสิไปตลาดสิพาเมย์คันไปซื้อหัวอาหารไก่เนาะพี่น้องเพื่อนว่าซื้อเป็นทงที่ก็จะมาหายคล้ายทุงหน่อยนะพี่น้อทงท้งซาบาทนะมันบกคุมเบืดอเหม่อละไล้ทงเนาะเมย์คันเพื่อนวาพาลงไปซื้อ,อยุดตลาดเนี่ยเพื่อนวาอยากได้ทุงใหญ่เลยตอนนี้เพื่อนกันยางก่อนเลยเนาะพี่น้องไปกันเลยพี่น้องตอนนี้ห้ากาสิงยางออกไปร้านรถเนาะพี่น้อง Những ốc tên là lượt du vàng đâm nơi nóng nắng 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 ก็นี่ก็นั่งถาลันรถอยู่แคบข้างเนาะพี่น้องลันรถใช้าทางอยู่ทางดำเนาะทางใหญ่แต่ยังบ่มีรถมาลัดถาต่อไปก็ไม่ยังคันเนาะนั่งถ่ายโยมซั้นซะรถพามาก็จอดแน่นั่งถา,ากกนรถพี่น้องนั่งถานรถ สียงยังบ่าเป็นปกตินาะพี่น้อปว่วายังทะเ่าเศร้ายังเจ็บคออยู่เมื่อน,นี้ลงไปในเมอืองสิพอาเมย์ันไปสือซื้อว่าอาหารไก่หน่อยนาะพี่นนอซื้อว่าอาหารไก่ว่าอาหารเป็ดสือเป็นทงหน่อยก็จะคล้ายในบาทา่ว้ <c oughs> เบิดเหมือนละหลายทงเนอนะเมื่อน,นี้เลยพาพี่ลงไปสือทงใหญ่เลยแต่ตอนนี้รถยังบ่ามาอยู <c> ่ <oughs> ถารถนาะพี่นนอ ก็น,นีก็มาหวัวตลาดเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าพรท่านไปหล่อเนาะผ้าเมยคันมาเข่าของน้ำพี่เนาะมันปวดทายเบาผ้าเมยคันของน้ำเขามาหาสูสงก่อนเนาะพี่น้องอยาะใหญ่สูงห้าหล่อสูงกำลังห้าหล่อสือเครื่อ,องเนาะพี่น้อง เหล่าเต้ไปนะจะไปซื้อพี่ฮะทักทายพ่นบ่านตัวเองพี่เนาะ ไปซื้อกักเทียมพี่น้องวันนี้เมื่อกี้เมย์คันอันเวท่าไก่ครับคนบ้านตัวเองเนาะอ่าซื้อนะแม่เมย์คันเวซื้อกระเทียมพี่น้องซื้อกักเทียมเมื่อ,อว,วันเฮ็ดเจ็บบองพี่น้อง ออกมาทั้งน้อยเป็นบอลเข้าใจใคค๊ค้ายของยูหงกินเนาะพี่นองของที่มาเจปาเนอะเ <c oughs> มย์แคนเวซื้อผักวานพี่นอเป็นเสียเอาเมื่อแกงใส่ป่าบรุเขียนนี่แหละ ค้องดงค้องปลาน้องพี่น้องแท้าทันองมีโกบมีเขียนมีน้ำมัน้ำมันมีเบิดลน้องพี่น้องแถวไหนนะชิเป็นแบบเสือฟ้านะเป็นสื่อเฮ็ดขาวชิไปซื้อเพียห้าหล่อสื่อมัง่นเมื่อไหวต่ำ อี่างนั้นซื้อเล็นพี่เนาะนี่แบบพีฟักผายคล้คลายนั่นเนาะอ,อยู่ตลาดไม่ทุกอย่างเนาะเขาแค่ <c oughs> ไม่เงิน <c oughs> ไม่เงินได้ซื้อทุกอย่างในตลาดนั่นเนาะล <c oughs> ออกมาซื้อเฮดเค็ม mm มาหนิพี่เนาะ เอามาซื้อเฮ็ดเพื่องกับบุมีน้องพี่น้องไปหาหล่อซื้อเพื่องให้มันพอกตอ,อบันเพราะว่าเขาจะซส้มื่อถ้ามีเวลาหล่อบารายเนาะ <c oughs> ไปหล่อหาซื้อเกิบให้ม่มูพี่นอ้องมูผักซื้อเกิบ ขาวงามติ๊ขาวติาวอ่ะขาวงามงามซื้ออร่อยยไงตซีเพียงงานเออตัวนงอ่ะุตระพีงพุ่มาได้พงล่มเอินเทาใดนหอนยอะมันเป็นดิน่ะ้เ่นา จะจืดอยากได้พี่เนาะจะได้มูนาเห็นจ้คของหาพหาี่หาซีฟเลยนะีหยรถม่จมาได้ตววยสีอาตอันนี้เป็นยินอ่ะบ่ะ บันลแล่มาหากระเดจอตีนางท <ạ> ับนี่ทับโอ้ทับเลยอาตวไม้สะเดาว่าใครล่ะอคยตัวหินนี่จะเดือดดเลย่ะอันนี้เท่าไ่อันนี้หาโลมาเท่าไดกับอา้า จืดเโมพี่นนองตอนนี้มานางกินเ้าพี่นนองกินเพี่ยกไหกัน จิะกินหลอดน้อพี่น้องอยากขาวแลวหลอดตลาดถ้าเรากินขาวทีสาว่หันเกาหันเดิมเนาะถวาหันตึนเสมายันแดดกับวกินแต่หันพนอเสนางฐานนาะพี่น้องจะคลองหันกำลังเฮดหายอยู่มีขค้นิวขาวปะหิวก็พรออกกับเห็นนิู่พี่น้องกินกับชีวิตแต่วาอยาน้ มีพัดลมหน่อยหายนาะพี่น้องค่อยได้เยน็นนี่บองที่อยากได้พี่น้องรีบเขา่าพักมาก,ก่อนพี่น,อนอ้องอ่าก็ณหลัก็หลักคืนไม่ได้ก่อะก็หลักกระต๊อกกระเมยคันเนาะพี่น้องยายเบิร์ดแล้วพี่น้องโอ้พี่น้องมีแพทย์มานางเผาพี่น้อง มีแฟนมานางเผาเนาะพี่น้องอาหารนี่เป็นอาหารประจำนาะพี่น้องไม่ขาดนะข้าวหนาไส้ <c oughs> เฮ็ดอันเป็นเฮ็ดเฟิร์สแซบเนาะพี่น้องได้เลยพี่น้องฮ่องจื่อนะเป็นหลอดนาะพี่น้องบอ่ใส่ัวงออแล้วก็บ่แม,มน่นน้ำตกเนาะน้าไส้ธรรมดา ไม่ค่ากันหนาะข้าวขาวได้พี่เนอะ ที่เมยยันคันกินแบบนี้พี่น้องเพืคอนกับเป็นหล่อนคือกันเนาะนี่ปุ้งอะไรบ่อนีนะ่นะเออเพิ่นบนปุ้งพี่น้องพยัญชนกะกับพอเพิ่นแต่นี่กับพีทแล้วเน,ะวน,นาะอาหารนี้ฮะพองเลยพี่น้องถาเบิงพักมีคันเนาะพี่น้องเบิด์และเพิ่นเห็ดกังก์ตัวหนึ่ง พัก oh. คนไทยก็มีมักทัวแล้วก็มีพักห้อมน่อยแล้วก็สาราแน่เน้องพี่น้องพักสลัดจืน oh. สิกิน้องจืดนอองนี่พี่น้อย oh. รอห้าลนแล้วพี่น้องมัน ร้อห้ารลดยเด็นอะออกออกออกซะออกร้ออกร้อยอองเหมือห่อนะพี่น้องไ,ไม่สื้อขลุม่ไมไม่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 ไมไม่ไม่ไม่ไ่ไ่ไม่ไไม่ไม่ไม่่ม่ไม่่่แ่ เราหารถรถวางจอรดรถนะพี่น้องออกมาคนทางแล้วพี่น้องหารถก่อนบบดน,นี้เออแม่รถเขาจอดอยู่วางดาเห็นแหละพี่น้องขั้นทางหนา ขั้นนี้พี่น้องเลยนแนเนาะนี้ด้ออกมาจากดแลวเนาะได้ี่ขาวนมหาับพไันด้พักวันท่าใดนี่นะสาหาทิบบาทพี่น้องพักวันนี่ก็เป็นทรงตื่นตัวนึง มะเกลนาบาทมีเด่นอะไรอันนั้นว่าสี่าน๔บาท